กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมค่ะสำหรับเดือน พฤษภาคมพ.ศ. 2568 ค่ะท่านผู้ชม เช่นเคยนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆค่ะ ลำดับต่อมานะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจขอร่ายพระเวทอันศักดิ์สิทธิ์ก่อนพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ให้กับทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะว่าในวันนี้เนี่ย ไพ่พรหมยานอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะมาบอกอะไรให้กับชาวราศีกุมชาวธาตุลมนะคะสำหรับเดือน พฤษภาคมพ.ศ. 2568 ค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจขออนุญาตเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้น 12 ใบนะคะ ท่านผู้ชมคะไพ่พรหมยานเนี่ยเขามีอายุอานามนะคะ20 กว่าปีแล้วนะ เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกค่ะ ท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกเนี่ยอยู่ในวงการมา 25 ปีแล้วนะคะ และท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเองค่ะ โอ้ตายแล้วเมื่อสักครู่ลืม ให้ท่านผู้ชมเนี่ยรับชมไพ่ท้ายกองนะคะ ดูซิวันนี้ได้อะไร โอ้โหเท้าทัตรสค่ะ ท่านผู้ชมเท้าทัตรสนี่นะคะ มาอวยพรให้กับชาวราศีกุมชาวธาตุลมค่ะ ให้ตัวท่านเองมีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย ได้โอกาสเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี มีโชคมีลาภมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ มีโอกาสได้จับเงินร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน ล้านล้าน ตามเลเวลของบุญ ภาวาสนาส่งของแต่ละท่านเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โหนะคะ มาเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะคะว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกเนี่ยเขาจะมาบอกอะไรนะคะให้กับชาวราศีกุมชาวธาตุลมค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจขอเรียงไพ่นะคะตามตำแหน่งต่างๆค่ะท่านผู้ชมนะ โหไพ่สวยนะเนี่ย ไพ่สวยงามมากค่ะท่านผู้ชมนะ และดวงชะตาของท่านผู้ชมเนี่ยมีไพ่สวยมากวันนี้มีไพ่ พิเศษสำหรับชาวราศีกุมชาวธาตุลม3ใบแม่หมอให้ดูก่อนเลยนะคะมีองค์เทพพระศิวะ มีองค์เทพพระนารายณ์มีองค์เทพพระวิษณุกรรมโอ้โหนี่ ดวงดีมากนะคะชาวราศีกุมชาวธาตุลม ดวงชะตาชีวิตของท่านเนี่ยเปิดแล้วนะคะขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเปิดต้อนรับท่านแล้ว ดังนั้นในเดือน พฤษภาคม 2568 นี้นะคะ หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มีโอกาสได้จับเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านตามเลเวลตามบุญภาวาสนาส่งของแต่ละท่านเลยทีเดียวนะคะ แต่ได้ไพ่3ใบนี้แล้วก็ชีวิตของท่านเนี่ยจากร้ายกลายเป็นดีแน่นอนค่ะชาวราศีกุมชาวธาตุลมโอ้โห พลังงานของครูบาอาจารย์มาแล้วนะคะท่านผู้ชมดวงดีมากๆชาวราศีกุมชาวธาตุลมนะคะไพ่สวยงามมาก มารับชมคำพยากรณ์กันเลยค่ะนะคะแม่หมอเริ่มตื่นเต้นและขนเริ่มลุกแล้วนะคะ ได้พระแม่ อุมานะคะชาวราศีกุมเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศค่ะและตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบสร้างบุญชอบสร้างกุศลเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะท่านผู้ชมไพ่พระแม่อุมามาเตือนนิดนึงว่าความวิตกกังวลใจความเคร่งเครียดนะคะ จะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยรู้สึกเหนื่อยไปเสียหน่อยดังนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 นี้ชาวราศีกุมนะคะชาวราศีกุมนะคะท่านต้องทำไมคะรีแลกซ์พักผ่อนร่างกายนะคะคอยเอาอกเอาใจใส่สุขภาพร่างกายของตัวท่านเนี่ยให้มากมีโอกาสไปเที่ยวเหนือล่องใต้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะเพื่อเป็นการรีแลกซ์พักผ่อนหย่อนใจนะคะหรือตัวท่านเองอาจจะไปวัดใกล้บ้านเพื่อปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะฝึกการเจริญสติหรือแม้แต่การปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านของท่านเองก็ได้ค่ะทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวท่านเองเนี่ยผ่อนคลายรีแลกซ์นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะไพ่ใบแรกมาก็มีความเคร่งเครียดไปสักนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมต่อมานะคะพรานบุญจับนางมโนราค่ะนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยชาวราศีกุมตัวท่านเองต้องเปิดจิตเปิดใจเปิดความเชื่อความศรัทธาว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีสิทธิ์มีความสุขตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีสิทธิ์รวยมีสิทธิ์เป็นมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี เสียก่อนท่านต้องเปิดจิตเปิดใจเปิดใจยอมรับก่อนว่าท่านสามารถเป็นอย่างนั้นได้นะคะให้ตัวท่านเองเนี่ย ตัดคำพูดดูถูกดูแคลนตัดคำพูดที่ดับฝันท่านตัดคำพูดที่เหมือนใครบางคนมาตอกตะปูชีวิตท่านเอาไว้เกี่ยวกับในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยว่าท่านไม่มีโอกาสวันนั้นวันโน้นนะคะให้ท่านเปลี่ยน ทัศนคติเสียใหม่นะคะบอกกับตัวท่านเลยว่าท่านเองเป็นผู้ที่มีความสุขมีสิทธิ์มีความสุขค่ะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์รวยเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีได้นะคะและเริ่มลุกขึ้นมาเสริมสร้างสิ่งที่ชาวราศีกุมชาวธาตุลมเนี่ยมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการสร้างสรรค์สิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะนะท่านผู้ชมหลุดออกมาจากตรงนั้นนะคะอย่าไปจมจ่อมอยู่ตรงนั้นจนนานเกินไปมันหมดเวลาแล้วท่านลุกขึ้นมาค่ะนะท่านผู้ชมท่านเป็นผู้ที่มีความรอบรู้นะเป็นที่ โชคดีได้รับโอกาสดีๆได้รับจังหวะดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณอยู่ มีโค้ชครูครูบาอาจารย์คอยให้กำลังอกกำลังใจคอยให้ความรอบรู้คุณอยู่มีคุณพ่อคุณแม่คอยให้กำลังอกกำลังใจเนี่ยตัวท่านเองอยู่นะคะและตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถนะคะอย่าลืมค่ะคอยท่องเอาไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะและท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถนำองค์ความรู้นำความสามารถต่างๆนะคะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนะคะให้เกิดเป็นประโยชน์กับตัวคุณกับบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้ค่ะท่านผู้ชมชาวราศีกุมคะปัจจุบันเนี่ยทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมีโค้ชครูครูบาอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะที่มานำเสนอความรู้มาให้ไอเดียดีๆไอเดียเลิศๆกับเราเนี่ยทุกคนทั่วโลกเลยนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นชาวราศีกุมแบบฟรีๆด้วยนะดังนั้นชาวราศีกุมนำตัวเองเนี่ยเข้าไปคลุกคลีทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะลองเข้าไปรับชมรายการตัวอย่างเช่นนะคะรายการของดร.หนุ่ยค่ะนะ Strategic Man นะคะ Strategic Man นะเป็นรายการที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจแนะนำเลยรายการของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีอาจารย์แมรี่อึ้งรังสีโค้ชรุ้งครูพอลล่าครูพอรี่อาจารย์จูรี่นะคะอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาเจ้าแม่หินสีมงคลแห่งประเทศไทยนะคะ อาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกพูดถึงในเรื่องของไพ่พรหมยาน อาจารย์ถาวรบุญญวรรณพูดถึงในเรื่องของไพ่ทาโร่อาจารย์สังคมฮอหรินอาจารย์กามลแสงวงอาจารย์ขุนทอง อาจารย์โค้ชบันนี่ซิกแพค โค้ชบันนี่อาจารย์ศิวกร อาจารย์อีกหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่ชาวราศีกุมเนี่ย ใจเนี่ย ถูกจริตกับวิชาใดเรื่องใดและต้องมีความปรารถนาที่จะศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องใดในด้านใด หรือแม้แต่วิชาของยานแม่ปรินแก้ววัชรพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีนะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะมีรายการอื่นๆในดวงใจในหัวใจของท่านผู้ชมก็ได้ ท่านผู้ชมเนี่ยนำตัวเองเข้าไปคลุกคลีเข้าไปเก็บเกี่ยวความรู้ความสิ่งที่ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยปรารถนาและนำมาสรรสร้างนำมา adapt นำมาพัฒนา ศักยภาพความรู้ความสามารถในด้านต่างๆของตัวท่านผู้ชมเนี่ยนะคะได้แบบฟรีๆเลยค่ะ และหากท่านผู้ชมเนี่ยมีความปรารถนาไปลงคอร์สเรียนกับท่านอาจารย์น่ารักน่ารักหลายๆท่านที่กล่าวมา ก็สามารถนะคะท่านผู้ชม และนำมาสรรสร้างสิ่งดีๆสิ่งเลิศๆให้เกิดขึ้นนะคะบนโลกใบนี้และอย่าลืมค่ะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะท่านผู้ชมซึ่งโอกาสดีๆจังหวะดีๆเนี่ยกำลังเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมชาวธาตุลมแล้วนะคะแหมไพ่สวยงามมากๆลำดับต่อมาค่ะท่านผู้ชมนะคะ พญาครุฑอุ้มนางกากีค่ะ แม่หมอบอกแล้วว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดวงชะตาท่านเนี่ยดีดีประตู เขาเรียกว่าประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเนี่ยเปิดต้อนรับท่านแล้ว แม้แต่บุคคลต่างๆในวงสังคมยังให้การต้อนรับผลักดันสนับสนุนชาวราศีกุมชาวธาตุลมเลยค่ะ เห็นไหมคะไพ่สวยงามมากนะเป็นจังหวะดีโอกาสดีแล้วที่ชาวราศีกุมชาวธาตุลมนะคะ มาสร้างสรรค์สิ่งดีๆสิ่งเลิศๆให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะและสร้างผลงานต่างๆเหล่านั้นเนี่ยให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม จำหน่ายใจแจกออกไปหรือให้แบ่งปันออกไปแบบฟรีๆนะคะให้บุคคลต่างๆในวงสังคมได้ยอมรับให้เป็นที่ประจักษ์กับสายตาของทุกๆคนในสังคม ในโลกนะคะท่านผู้ชม ในไพ่บอกเลยว่าเป็นจังหวะดีโอกาสดีที่ตัวชาวราศีกุมได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีกุมมีโครงการใดมีเรื่องราวใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือแม้แต่ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้ ให้ชาวราศีกุมชาวธาตุลมลุกขึ้นมาสรรสร้างลงมือทำในทันทีค่ะนะทำแล้วมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับได้รับการสนับสนุนนะคะอย่างแน่นอนเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะจ๊ะต่อมานะองค์เทพหนุมานค่ะเห็นไหมคะความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังรอคอยท่านอยู่โอกาสที่ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเนี่ย มีมาถึงท่านอย่างแน่นอนนะคะองค์เทพหนุมานมาแล้วนะคะเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภมีโอกาสถูกหวยรวยโปนะคะชาวราศีกุมชาวธาตุลมนะ ดังนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมคะสามารถที่จะสรรสร้างลงมือทำในเรื่องราวต่างๆในสิ่งต่างๆที่ชาวราศีกุมชาวธาตุลมมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องเก่าหรือเป็นเรื่องใหม่หรือเป็นเรื่องที่กำลังดำเนินการอยู่ก็ตามนะคะท่านผู้ชมหาสมุดสวยๆสมุดรัดๆสมุดบันทึกมาสักเล่มหนึ่งค่ะ หรืออาจจะเป็นกระดาษ A4 ก็ได้ขีดเขียนเรื่องราวดีๆโครงการดีๆโครงการเลิศๆที่ท่านมีความปรารถนาสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะ ไพ่ยังบ่งบอกด้วยนะช่วงระยะเวลาที่ชาวราศีกุมชาวธาตุลมสามารถที่จะ กลั่นกรองไอเดียเลิศๆไอเดียดีๆออกมาได้นี่นะคะคือช่วงเวลาที่ท่านอาบน้ำค่ะท่านผู้ชมฟังไม่ผิดเลยค่ะช่วงเวลาที่ท่านอาบน้ำนี่แหละเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยผ่อนคลายรีแลกซ์ ท่านจะมีไอเดียดีไอเดียเลิศออกมาในช่วงนั้น เมื่อท่านมีไอเดียเลิศไอเดียดีในช่วงนั้นแล้วนะคะเมื่ออาบน้ำเสร็จให้รีบขีดเขียนจดลงไปในสมุดบันทึกนั้นทันทีนะคะ แล้วแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมมานั่งขีดเขียนดูในห้อง หนังสือของคุณดูซิว่าเอ๊ะ ท่านมี การวางแผนอย่างไรมีการเตรียมการอย่างไรมีการเรียงลำดับเรื่องราว ในเรื่องที่ท่านปรารถนาสรรสร้างสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปตามลำดับขั้นตอนเนี่ยตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z ท่านขีดเขียนขึ้นมาค่ะ แล้วอย่าลืมนำตัวเองนะเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์นะคะ ผู้ซึ่งมีความรอบรู้ไปเก็บเกี่ยวค้นคว้าหาความรู้ค่ะ แล้วนำมาสรรสร้างนำมาดำเนินการนำมา adapt นำมาสรรสร้างสิ่งต่างๆเพื่อพัฒนาทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถของตัวท่านผู้ชมแล้วสรรสร้างสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมาค่ะนะมีการทดสอบทดลองใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะชาวราศีกุมชาวธาตุลมค่ะ สิ่งที่ตอบกลับมาคือชื่อเสียงเกียรติยศความมั่งคั่งความร่ำรวย มิตรภาพที่ดีเลิศที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวราศีกุมชาวธาตุลมแหมดวงดีมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม ต่อมานะคะโอ้โห ท้าววิรุณหกนะคะ ท่านผู้ชมคะปัจจุบันนี้ความรู้เขาจะมีเยอะมากมายและมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมากมายเลยในทุกวินาทีในทุกนาทีเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการศึกษาค้นคว้าหาความรู้จึงเป็น เรื่องที่จำเป็นนะคะชาวราศีกุมชาวธาตุลมต้องคอยหมั่นศึกษาค้นคว้าหาความรู้ค่ะเพิ่มทักษะเพิ่มกิมมิคเพิ่มความรู้เพิ่มความสามารถอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ การพัฒนาในด้านของความรู้ความสามารถการพัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นกันซึ่งทางโซเชียลมีเดียก็มีอาจารย์หลายท่านเลยนะคะลองเข้าไปในรายการของท่านอาจารย์จูรี่ดูนะคะจะมีในเรื่องของการแนะนำการพัฒนาบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมให้กับเราแบบฟรีๆเลยทีเดียวหรือบางท่านสามารถไปลงคอร์สเรียนกับท่านอาจารย์จูรี่ได้นะคะอาจารย์จูรีค่ะอาจารย์ชุรีนะอาจารย์ชุรีนะคะลองเข้าไป search ดูนะคะอาจารย์ชุรีนี่ก็จะเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีค่ะนะคะอาจารย์จุรีนะคะอาจารย์จุรีนะการที่ท่านผู้ชมเนี่ยคอยพัฒนาบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมคอยพัฒนาความรู้ความสามารถในด้านต่างๆของท่านผู้ชมเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถทำให้ตัวท่านผู้ชมเองนะคะกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะนะโอ้โห ไพ่แนะนำมาดีมากๆเลยในวันนี้ ลำดับต่อมานะคะ องค์พระพิฆเนศปางราชาโชคขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมชาวธาตุลมด้วยนะคะท่านเป็นผู้ที่มี โชคมากเลยได้คู่ดีนะคะเห็นไหมคู่ดีคู่ของท่านเนี่ยไม่ว่าท่านจะแต่งงานแล้วนะคะมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วคู่ครองของท่านน่ารักมากเลยนะคะ ทำบุญร่วมกันมา อยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลายบุญบารมีเนี่ยหนุนนำส่งกันอยู่ด้วยกันแล้วรวยนะคะเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันโดยแท้หากทำธุรกิจกิจการร่วมกันยิ่งส่งเสริมกันดีมากๆนะคะโอ้โห และสำหรับคู่ท่านใดที่เป็นแฟนกันยังไม่แต่งงานกัน ท่านต้องแสดงความชัดเจน แสดงความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แสดงความเข้าใจกัน แสดงความรักต่อกัน ให้มากๆยิ่งขึ้นนะคะ บอกรักกันในทุกวัน คอยรำลึกถึงในวันแรกที่คุณเริ่มรักกันนะคะ ท่านผู้ชมเขาเนี่ยเป็นคู่ชีวิตของท่านค่ะนะ ทั้งเขาและเธอไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชาย LGBTQAI+ ก็ตามนะคะ เป็นชีวิตเป็นคู่กันนะคะนะอยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลายเลยทีเดียว และสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองนะคะ มี partner มีหุ้นส่วน partner และหุ้นส่วนของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ เขาเข้ามาผลักดันส่งเสริมสนับสนุนค่ะทำให้ธุรกิจกิจการ ของคุณเกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ชาวธาตุลม โอ้โห ไพ่สวยงามมากๆนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ องค์พระวิษณุกรรมนะคะเขาบอกเลยว่าชาวราศีกุมเองเนี่ยสุขภาพพลานามัยดีและแข็งแรงมาก ท่านเป็นผู้ที่มีความระมัดระวังคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ สุขภาพพลานามัยอย่างดีเยี่ยมค่ะ และในไพ่ยังบ่งบอกนิดนึงนะคะ ว่าหากชาวราศีกุมชาวธาตุลมมีการรีโนเวทบ้าน ทาสีบ้านใหม่นะคะ จัดฮวงจุ้ยบ้านใหม่ จะดีเยี่ยมมากเลยในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะทำบ้านของท่านเองให้เหมือนกับโรงแรม 5 ดาว โรงแรม 6 ดาวเลยนะคะ ท่านผู้ชมเป็นการดีมากเลยนะคะ เป็นการดึงดูดพลังงานความมั่งคั่ง พลังงานความร่ำรวยมาสู่บ้านช่องห้องหอของคุณนะ บ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยค่ะ ชาวราศีกุม เกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศของคุณเนี่ยปลอดภัยนะคะ การเดินทางเนี่ยปลอดภัยการติดต่อเจรจาการพูดคุยในเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานประสบความสำเร็จค่ะนะคิดเงินล้านได้เงินล้าน คิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้าน มีความโชติช่วงชัชวาลมีความสำเร็จ การพูดคุยกันตกลงเจรจา ได้ดั่งใจ ที่ชาวราศีกุมเนี่ยได้คิดเอาไว้นะเกณฑ์การเดินทางมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการต้อนรับผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางท่านผู้ชม ที่อยู่อาศัยนะคะทำบ้านช่องห้องหอของท่านผู้ชมเองเนี่ยให้มีความสะอาดสะอ้านมีความสวยงามนะให้เหมือนกับโรงแรม5ดาวโรงแรม6ดาวเลยนะคะหิ้งพระหิ้งเจ้ามันปัดฝุ่นมันทำความสะอาดนะคะ พวงมาลัยที่แห้งแล้วดอกไม้ที่แห้งแล้วลาแล้วไปทิ้งค่ะนำแจกันมาล้างคว่ำแจกันเอาไว้นะคะรอโอกาสหน้าจังหวะหน้าขึ้นดอกไม้สดใหม่บูชาพวงมาลัยใหม่ค่ะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยอย่าลืมนะคะมีโอกาสรีโนเวทบ้านใหม่ทาสีบ้านใหม่ทำบ้านใหม่นะคะท่านผู้ชมขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะเมื่อถึงเวลารีบจำหน่ายใจแจกไปโดยเร็วค่ะอย่าไปเก็บสะสมเอาไว้นะคะเป็นการสะสม เชื้อโรคสัตว์มีพิษหนูยุงแมลงสาบสัตว์เลื้อยคลานค่ะนะและที่สำคัญบทบังทัศนียภาพอันสวยงามเงินหลักล้านเงินหลายๆล้านจะหลั่งไหลเข้าบ้านคุณก็ไม่เข้านะคะมันจะเข้ามาเป็นเบี้ยหัวแตกแทนนะคะดังนั้นรีบจำหน่ายใจแจกไปซะโดยเร็วค่ะนะเพื่อเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลค่ะท่านผู้ชมเงินหลักล้านเงินหลายๆล้านก็สามารถหลั่งไหลเข้ามาอย่างบ้านช่องห้องหอของคุณได้อย่างรวดเร็วค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะพญาพาลีจับปูทศกัณฐ์เนี่ยเขามาบอกว่าให้ชาว ราศีกุมเนี่ยนะคะให้ชาวราศีกุมชาวธาตุลมเนี่ยนะให้ตัวท่านเองเนี่ย แสดงศักยภาพออกมานะดึงศักยภาพดึงความรู้ดึงความสามารถที่มีอยู่ในตัวของคุณเองเนี่ยออกมาใช้อย่างสุดชีวิต อย่าโมลังเลอย่าโมสงสัยค่ะ นะความลังเลความสงสัยเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตของเรา นะคะคำพูดดูถูกคำพูดที่ดับฝันคำพูดของใครบางคนที่นำตะปูมาตอกชีวิตของคุณเอาไว้ให้อยู่ตรงนั้นเนี่ยให้คุณหลุดออกมาจากตรงนั้นนะคะกลับมาเป็นตัวของตัวเองค่ะนะและก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นจิตมั่นใจในตัวของคุณเองนะคะชาวราศีกุมนะคะ และไพ่พญาสุรินราหูเนี่ยนะคะ พระอสุรินราหูพระอสุรินราหูเนี่ยมาบอกเลยว่าตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภค่ะ คิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้าน ตัวท่านเองสามารถที่จะสร้างเงินล้านเงินหลักล้านหลายๆล้านเนี่ย ได้ด้วยจากความสามารถของตัวคุณได้จาก ความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้จากการลงมือทำของคุณอย่างสุดชีวิตนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะความลังเลความสงสัยเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตของคุณการที่ใครบางคนมาพูดจาดับฝันคุณหรือใครบางคนมาทำสิ่งใดก็ตามที่เหมือนกับการตอกตะปูชีวิตคุณให้คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนู้นคุณต้องออกมาจากตรงนั้นค่ะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีสติสัมปชัญญะนะมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอย่างสม่ำเสมอลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้มันฝึกปฏิบัติธรรมนะคะ ท่านผู้ชมนะมันฝึกปฏิบัติธรรมฟังเทศฟังธรรมเนืองๆมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตกับคุณนะคะทางโซเชียลมีเดียเนี่ยท่านผู้ชมคะอย่างเช่นช่อง YouTube เนี่ย ท่านผู้ชมสามารถเข้าไป search นะคะ ข้อความดีๆ หัวข้อดีๆเช่น38มงคลชีวิต ซึ่ง38มงคลชีวิตเนี่ยนะคะ นำมาจากคำตรัสคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านผู้ชมสามารถไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะแล้วนำ เอาเนื้อหา ในเรื่องนี้38มงคลชีวิตเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตของตัวท่านผู้ชมค่ะ นะคะโอ้โหเห็นไหมเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆมาถึงชาวราศีกุมชาวธาตุลมอีกแล้วนะคะ ลำดับต่อมาค่ะพญาสุครีพนะคะโอ้โหการที่ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งความร่ำรวยเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีความสุขุมพีรภาพมีจิตใจที่อบอ้อมอารี ชอบสร้าง บุญสร้างกุศลและแบ่งปันเรื่องราวดีๆไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ นะการสรรสร้างลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วยความอดทนด้วยความวิริยะอุตสาหะลงมือทำในทันทีลงมือทำอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ มีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและที่สำคัญเลยชาวราศีกุมชาวธาตุลมเนี่ย ท่านเนี่ยนะคะได้รับคำอวยพรดีๆคำอวยพรเลิศๆจากองค์พระแม่คงคาตลอดชีวิตเลยนะ พระแม่คงคาได้อวยพรชีวิตให้กับชาว ให้กับชาวราศีกุมค่ะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีกุมอาจารย์พูดผิดไปบ้างขออภัย ชาวราศีกุมเนี่ยได้รับคำอวยพรดีๆนะคะจากองค์พระแม่คงคาค่ะว่า ท่านเนี่ย มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากเคราะห์ภัยและบาปกรรมค่ะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลย และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมชาวธาตุลมจบลงแล้วนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่ได้รับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซีย พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดขอบคุณ และกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้า ทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น มีโอกาสได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ